สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำก็วิ่งอยู่ในกรอบของการพักตัวนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่ที่แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะคะ แล้วก็ในกรอบแนวรับเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เหรียญก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบระยะสั้นตรงนี้นะคะ โดยที่เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ตลาดไม่ได้เปิดเต็มเนื่องจากว่าเป็นวันทหารผ่านศึกนะคะ ข่าวใหม่ๆเนี่ยก็ยังคงไม่ไม่ได้มีข่าวใหม่เข้ามามากนัก ก็ยังคงเป็นการเล่นข่าวเดิมในส่วนของการประกาศวัคซีนนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีข่าวเพิ่มเติมที่เข้ามาก็คือในส่วนของนักลงทุนเริ่มมีความกังวลกลับเข้ามาอีกรอบนะคะ ที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการพบผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อโควิดเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่ณขณะนี้นะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดเนี่ยกว่า สิบ ล้านรายนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นลำดับหนึ่งของทางของในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ โดยที่หลายๆรัฐนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะ โดยที่ทางด้านของรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้มีการประกาศเคอร์ฟิวแล้วก็จำกัดการอยู่นอกบ้านของทางของประชาชนนะคะ แล้วก็รัฐเนวาดาเองก็มีการขอร้องนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยอยู่ในบ้านนะคะเป็นเวลา สอง อาทิตย์นะคะ แล้วก็ทางย่านของของนิวยอร์กซิตี้เองเนี่ยก็มีการประกาศนะคะควบคุมเวลานะคะในการให้บริการของผับแล้วก็บาร์แล้วก็ร้านอาหารนะคะ เราจะเห็นว่าหลายๆรัฐนะคะมีการเริ่มที่จะควบคุมในส่วนของทางด้านเวลาเพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะคะการแพร่ระบาดของตัวโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่า อพอเข้าฤดูหนาวมาเนี่ยทางด้านของสหรัฐอเมริกาพบผู้ป่วย พุ่งขึ้นถือได้ว่าเกือบทุกวันนะคะ ก็อันนี้ยังคงทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำนะคะยังไม่สามารถที่จะหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญลงไปได้ ก็ยังถือได้ว่าเป็นการมาชะลอการไหลของราคาทองคำนั่นเองนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อเช้านี้นะคะทางด้านของ ในส่วนของการเลือกตั้งเนี่ยมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะคะของรัฐจอร์เจียเนี่ย มีการออกมาประกาศนะคะว่า รัฐจอร์เจียจะทำการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่นะคะในในเพราะว่าในส่วนของคุณไบเดนเนี่ยกับคุณทรัมป์เนี่ยมีคะแนนค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆในรัฐจอร์เจียนะคะก็เลยทำให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ระดับสูงตรงนี้ออกมาประกาศนะคะว่าจะมีการนับคะแนนด้วยมือใหม่ในแต่ละเคาน์ตี้นั่นเองนะคะอันนี้เราก็คงต้องรอดูเพราะว่าในส่วนของคะแนนของจอร์เจียเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆเลยแล้วก็คุณทรัมป์ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับคะแนนของรัฐนี้ค่อนข้างมากนั่นเองนะคะนี่เราก็ คงต้องรอดูเพราะว่าทางด้านของคณะกรรมการเนี่ยจะมีการนับใหม่แล้วก็จะมีการยืนยันนะคะการนับคะแนนที่เสร็จสิ้นก่อนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนั่นเองอันนี้หลังจากนี้ไปเราก็คงต้องจับตารอดูในส่วนของการนับคะแนนตรงนี้ด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะก็มีนักวิเคราะห์ในหลายๆหลายๆสำนักนะคะออกมาให้ ปัจจัยนะคะว่าณช่วงนี้เนี่ย ก็มีสามปัจจัยที่จะเป็นปัจจัยที่เป็นตัวขับเคลื่อนในส่วนของราคาทองคำนะคะโดยที่ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยก็คงต้องดูนะคะว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะคะตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยหรือไม่นะคะคุณทรัมป์จะยอมรับการ ผลของการเลือกตั้งตรงนี้หรือไม่แล้วก็การเปลี่ยนผ่านต่างๆจะสามารถผ่านไปด้วยดีหรือไม่นะคะแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือในส่วนของวัคซีนที่ออกมานะคะจะสามารถที่จะควบคุมนะคะหรือว่าป้องกันไม่ให้ตัวโควิดเนี่ยกระจายหรือว่าแพร่ระบาดไปได้มากกว่านี้หรือไม่แล้วก็อย่างที่สามที่จับตาดูก็คือในส่วนของแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโดยที่ก็มองว่าถ้าเกิดว่าทางด้านของริพับลิกันแล้วก็เดโมแครตสามารถพูดคุยแล้วก็ตกลงได้ตรงนี้นะคะก็จะสามารถที่จะปล่อยตัวกระตุ้นตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพื่อที่จะ เอาเงินนะคะเอาอาฉีดเงินเข้าสู่ระบบแล้วก็กระจายเงินเข้าสู่มือของประชาชนนั่นเองนะคะนี่ก็คือสามปัจจัยหลักที่ในช่วงนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะปัจจัยเป็นปัจจัยที่จะขับเคลื่อนในส่วนของราคาทองนั่นเองค่ะแต่ก็คงต้องรอดูนะคะว่าข่าวจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่า ในส่วนของสามตัวข่าวเนี้ยเราไม่สามารถที่จะ confirm ได้นะคะว่าจะบวกทองหรือลบลบทองนะคะต้องดูในส่วนของปัจจัยที่ออกมาว่าออกมาในทางที่ดีหรือทางที่ร้ายนั่นเองนะคะก็ต้องจับตารอดูนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะมีในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ เป็นการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะซึ่งตัวเลขเดิมประกาศไว้ที่เจ็ดห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะที่เจ็ดสามเจ็ดนะคะถ้าเกิดออกมาตามคาดจริงเนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำค่ะแล้วก็ ถัดไปยังเป็นเวลาเดิมนะคะสองทุ่มครึ่งเป็นตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะตัวเลขยังคงคาดการไว้ที่เท่าเดิมนะคะที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คงต้องรอดูหน้างานค่ะว่าตัวเลขจะมีการพลิกโผหรือไม่นะคะแล้วก็ข้ามไปในช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะเป็นคุณเจอโรมพาเวล speak นะคะออกมาพูดเราก็คงต้องจับตารอดูว่าคุณพาเวลนะคะจะพูดเกี่ยวกับมาตรการ การใช้ทิศทางนโยบายการเงินเป็นไปยังไงนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกันแล้วแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานนะคะราคาก็อยู่ในช่วงของกรอบไซด์เวย์นะคะยังไม่ได้ทะลุในส่วนของแนวรับหรือว่าแนวต้านลงไปอีกนะคะแล้ววันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับก็ เมื่อวานนะฮะมันลงมาทดสอบ แถวแนวรับนะครับ ในในในช่วงท้ายเนี่ยมันก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไป นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เข้าซื้อเมื่อวานนะฮะตามกรอบแนวรับเนี่ย แนะนำว่าให้ถือต่อนะครับ นะมันอาจจะมีการ ดีดตัวขึ้นไปนะฮะหรือ rebound อีกรอบหนึ่ง นะจุดที่ทำกำไรนะฮะก็น่าจะเป็น ใกล้ๆแนวต้านเดิมก็ได้นะฮะ หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบเก้า นะฮะ หรือจะเอาแนวแนวต้านในช่วงเช้าเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญก็ก็ได้นะครับนะก็ คงจะต้องทำกำไรระยะสั้นๆไปก่อน นะฮะ เดี๋ยวถ้า ราคามันสามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนแถวๆบริเวณ หนึ่งพัน แปดร้อย แปดสิบห้า หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญขึ้นไปเนี่ย นะสัญญาณมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับนะแรงซื้อมันจะเริ่มกลับเข้ามานะฮะแต่ว่าถ้ายังยังไม่ผ่านบริเวณดังกล่าวนะครับถ้ายังไม่ผ่านเนี่ย มันก็อาจจะเป็นลักษณะที่ไซด์เวย์ออกด้านข้างไปนะครับ นะหรือ ถ้ามัน <coughs> ครับ หรือถ้ามันเกิดการทำนิวโลครั้งใหม่เนี่ย นะการทำนิวโลครั้งใหม่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าเรามองว่าการปรับฐานราคาในในในครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะฮะของการปรับปรับฐานราคา นะฮะ ก็นักลงทุนก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อได้เช่นกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยข่าวด้วยนะครับ ถ้ามันมีปัจจัยข่าว ที่รุนแรงมากระทบต่อตลาดเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ เกิดการ ร่วงลงที่ที่ค่อนข้างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ถ้ายังไม่มีปัจจัยข่าวอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับนะก็เชื่อว่าระดับราคาณปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นระดับราคาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมนะฮะเป็นระดับราคาที่ น่าเข้าซื้อนะครับน่าเข้าซื้อเพราะว่าเนื่องจากว่าที่ผ่านมาราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวลงค่อนข้างค่อนข้างมากแล้วนะครับดังนั้นก็เชื่อว่า น่าจะ หาจังหวะเข้าซื้อนะฮะตามกรอบแนวรับที่ที่เราให้ให้ไว้ในแต่ละวันนะครับ ส่วน ทิศทางขาขึ้นจะเป็นทิศทางขาขึ้นหรือยังเนี่ยนะฮะอันนี้คือคำถามนะครับที่ที่ เมื่อวานได้ได้รับคำถามมานะครับนักลงทุนหลายหลายท่านบอกว่าอาจารย์มัน มันปรับตัวเสร็จหรือยังมันจบหรือยังนะครับ นะซึ่งถ้าเราดูจากจากภาพใหญ่แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่ายังยังปรับฐานยังไม่จบนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย นะฮะเรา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 ยังเชื่อเชื่อมั่นว่าตลาดเนี่ยมันรับข่าว ที่ที่ค่อนข้างรุนแรงไปแล้วนะอย่างอย่างเช่นในเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับมันรับข่าวไปแล้วนะฮะแล้วก็ข่าวเลือกตั้งเนี่ยมันก็รับข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ปัจจัยข่าวที่รุนแรงเนี่ยมันมันน่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็เชื่อว่ามันน่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับดังนั้นนักลงทุนอาจจะพิจารณาหาจังหวะเข้าซื้อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้นะครับ ดังทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะ ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับซึ่งซึ่งมันอาจจะอยู่ในช่วงของการฟอร์มตัวนะฟอร์ม ฟอร์มตัวในในช่วงปรับฐานในครั้งนี้นะครับ มามาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะฮะภาพรวมจากราคาปิดเมื่อคืนวานนี้นะครับ นะภาพรวมเนี่ยก็ยัง ยังเป็นมุมมองที่ค่อนข้างยังยังเป็นลบอยู่นะครับ นะ สัญญาณของเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้นระยะกลางเนี่ยมันก็ยังตัดตัวกันลงมานะครับแล้วก็การดีดตัวขึ้นไปเนี่ยก็ยังทำได้ไม่มากนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีการทำนิวโลครั้งใหม่เกิดขึ้นนะครับสำหรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังคงเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ นะครับสัญญาณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลบนะฮะแล้วก็ แมค ดี นะครับ แมค ดี เนี่ยก็ยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้น zero line นะครับสัญญาณก็ยังมองลบอยู่นะฮะ อาจจะมีลักษณะของการ rebound ในช่วงเช้าวันนี้นะฮะเนื่องจากว่าราคา spot ของเมืองนอกเนี่ยมีการ rebound ขึ้นไปนะครับก็ rebound ขึ้นไปได้หลายเหรียญเหมือนกันนะครับสิบกว่าเหรียญนะครับจากราคาที่ทำ ทำจุดต่ำเมื่อวานนี้นะครับนะก็ถือว่าการฟอร์มตัวในในในช่วงเช้านี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นนะครับยังมีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุน ที่เข้าซื้อก่อนหน้านี้นะฮะ เมื่อวันวานนะฮะถ้าเข้าซื้อในช่วงแนวรับเนี่ย วันนี้แนะนำให้รอไปปิดทำกำไรแถวๆกรอบแนวต้านนะครับนะก็น่าจะ เล่นรอบสั้นๆไปก่อนนะครับ แนวต้านของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับในช่วงเช้าวันนี้นะฮะก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ แบบหนึ่งนะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับแนวต้านแนวต้านแรกนะฮะแนวต้านถัดไป สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบ บาทนะครับนะส่วนแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ บาทไปจนถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ บาท นะครับ นะจุด stop loss นะครับจุด stop loss นะถ้าเป็นราคา spot เมืองนอกเนี่ยจุด stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย สี่สิบห้า เหรียญนะครับนะหรือประมาณ สองหมื่นหกพัน ห้าร้อย บาทนะครับถ้าถ้าต่ำกว่านี้เราเราอาจจะ stop loss ออกไปก่อนก็ได้นะครับ นะก็อันนี้ก็ พูดเผื่อไว้นะครับเผื่อว่ามีการ ย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้ามันต่ำกว่าจุด stop loss เราก็อาจจะตัดสถานะขาดทุนออกไปก่อนนะครับนะแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยนะฮะราคามันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับในช่วงเช้าเนี่ยมีการ rebound ที่ค่อนข้างจะ สูงพอสมควรนะครับดังนั้น นักลงทุนอาจจะถือสถานะรอเพื่อไปปิดกำไรที่แนวต้านก็ก็ทำได้นะครับ ก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้อง เก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อนนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง ติดตามในส่วนของ การนับคะแนนเลือกตั้งนะฮะในในส่วนที่ที่อาจจะมีการนับใหม่ นะครับแล้วก็ ในส่วนของ การแพร่ระบาดของโควิดนะครับซึ่งตรงนี้ตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำนะแต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้มันเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ อาจจะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัย ที่ที่จะเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำได้นะครับนะซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจทั้งสหรัฐและก็ทางยุโรปเนี่ยนะซึ่งตรงนี้เราคงจะต้องติดตามนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ก่อนการทุนนะครับ คงจะต้องหาจังหวะเข้าซื้อและขายเก็งกำไรระยะสั้นๆไปก่อนนะครับในช่วงนี้นะฮะเน้นเก็งกำไรระยะสั้นไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้เราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็มองว่าราคาเริ่มมีการฟอร์มตัวนะคะ เพื่อที่จะ ขึ้น test บริเวณแนวต้านนะคะ นักลงทุนท่านใดที่ซื้อมาแล้วเข้าเก็บมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานประกอบกับเมื่อวานนี้ราคาเงินบาทเนี่ยมีการแข็งค่านะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำไทยเนี่ยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่เข้าซื้อไว้แล้ว วันนี้ก็ถือรอขึ้นไปทำกำไรนะคะ ช่วงเช้านี้ spot เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมานะคะ ก็รอ test ที่บริเวณแนวต้านนะคะ รอขายบริเวณ หนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ ตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้น test แล้วยังไม่สามารถทะลุไปได้เนี่ย ก็สามารถที่จะแบ่งขายทำกำไรณจุดนี้ออกไปได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ